หิวจังเลยอะโบ้ไปหาพี่ฝนกันดีกว่านะ มาเร็วมาเร็ว บู เป็นยังไงกันมั่งเนี่ยพี่ฝน เงียบกิ๊บเลยอะ มาเร็วโบ้ บู มานี่มานี่ พี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายจะต้องใส่เม็ดตรงนี้นะ
ใส่ตรงไหนอะใส่ไม่เห็นได้เลย
นี่ไงเดี๋ยวก็เอาดินกบๆลงไปก็ขึ้นแล้วอ่ะ
ใส่ตรงไหนอะ
ก็ใส่ตรงนี้ไงปุ๊กปิ๊กปะโท
พี่ พี่ฝนทำอะไรอะ
ฮะ
ทำไร
ใคร
พี่ฝนน่ะทำอะไร
อ๋อพี่ฝนน่ะเหรออืมกำลังปลูกต้นไม้อยู่อ่ะ
ต้นอะไรต้นปุ๊กปิ๊กอะเหรอ
ไม่ใช่ปลูกต้นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่จะปลูกขึ้นเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมจะปลูกไม่ขึ้นน่ะ
ต้องปลูกอากาศหนาวๆไม่ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็เอาน้ำแข็งมาใส่ได้เปล่าอ่ะ
ใช่เหรอ
<laughs> เอาเถอะน่าพี่เอกพี่ฝนน่ะอยากปลูกต้นสตรอเบอรี่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร
ไม่ขึ้นไม่เป็นไรหมายความว่าไงอะ
อืมถ้าอากาศมันร้อนเกินไปก็หมายความว่าเขาคงไม่ขึ้นแล้วละมั้ง
อืมแล้วนี่เสร็จหรือยัง
ปลูกเสร็จแล้ว อืมที่ปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยนะเพราะว่าพี่ฝนน่ะชอบกินมากเลยก็อยากจะปลูกขึ้นเอาไว้ที่บ้านมั่งอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปปลูกช็อกโกแลตมั่งดีกว่า
ฮะมันจะได้ที่ไหนแล้วปะโถเอ้ย
ก็ ไม่รู้ไงต้นช็อกโกแลตเป็นยังไงอะ ระหว่างนั้น ต้นสตรอเบอรี่ก็เจริญงอกงามแบบก้าวกระโดด
เมื่อกี้นี้ร้านคาเฟ่แมวขนมเค้กสตรอเบอรี่อร่อยดีนะ
ใช่แล้วแต่เสียดายจังเลยช็อกโกแลตหมดอะ
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ออุตะ
อะไรอะ
เฮ้อ เฮ้ย พี่เอก
ฮะ
ดูอะไรนู่นสิ
ไหน
ข้างหน้านั่นน่ะข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอ
ใช่แล้ว นั่นนั่นสตรอเบอรี่ของพี่ฝนนี่นา
ไม่น่าใช่แล้วมั้งทำไมใหญ่ขนาดเนี้ย
เฮ้อปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนายใส่อะไรลงไปหรือเปล่าเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อว่าแต่ว่าน้ำขวดเหลือง
น้ำขวดเหลืองๆงั้นเหรอ
ๆที่อยู่ข้างตู้เย็นนั่นมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ดีแล้วนะเนี่ยสตรอเบอรี่ปลูกมานึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วแต่กลับลูกใหญ่ลูกโตชะมัดเลยอะ
เยี่ยมไปเลยนะฉันปลูกเก่งใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่ใช่คราวนี้พวกเราช่วยกันเก่งมากๆเลยนะเนี่ย
ว่าแต่น้ำเหลืองๆข้างตู้เย็นนั่นมันคืออะไรกันเหรอปุ๊กปิ๊ก
อืมไม่เป็นไรหรอกนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่ฝนมีความคิดดีๆอย่างหนึ่งแล้วอ่ะ
ความคิดดีๆอย่างหนึ่งเหรอ
ใช่แล้วนี่เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะเปิดร้าน
เปิดฮะเปิดร้าน
เปิดร้านไงเปิดร้านขายขนมเค้กขายน้ำสตรอเบอรี่ขายอะไรอีกดีนะที่เกี่ยวกับสตรอเบอรี่อ่ะ
ก็เค้กสตรอเบอรี่ไง
ก็บอกไปแล้วไงว่าจะขายเค้กสตรอเบอรี่
เค้กสตรอเบอรี่บนเค้กสตรอเบอรี่อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วอ่ะเอาแบบนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งร้านก่อนนี่เลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันขาดอะไรไปบางอย่าง
ขาดอะไรอ่ะ
อืมถ้าตั้งร้านมีแต่โต๊ะกับเก้าอี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ขาดอะไรล่ะพี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าจะต้อง built-in มีไฟสักนิดนึงอ่ะ
ไฟก็ใส่ด้วยเหรอ
ใช่แล้วถ้าไม่มีไฟเวลากลางคืนเขามาจะมองไม่เห็นไง
นี่จะขายถึงกลางคืนเลยเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วล่ะนี่โอ้โห
อื ม
ไฟระยิบระยับสวยมากๆเลยนะขอบอก
ว่าแต่ว่าน้ำเหลืองๆนี่พี่เอกคุ้นๆอยู่เหมือนกันแฮะ
อืมไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนี่ไงโอ้โหสวยใช่ไหมล่ะ
สวยมากเลย
อืมนี่ไงนี่ไงพี่ฝนจัดประดับตกแต่งมีโคมไฟเป็นรูปหัวใจเหมาะกับเทศกาลวันวาเลนไทน์ด้วยนะขอบอก
วันวาเลนไทน์สตรอเบอรี่
ใช่แล้วล่ะสีชมพูมาเลยเห็นหรือเปล่า
แต่มันยังขาดช็อกโกแลตอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะช็อกโกแลตพี่ฝนไม่ชอบ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสถานที่พร้อมแล้วขาดบางอย่าง
ขาดอะไรเหรอ
ขาดลูกค้าไง
โอ้โห อันนั้นสำคัญสุดเลย
แต่ตอนเนี้ยนะขนมยังไม่มีน้ำยังไม่มีงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวโบ้แล้วก็ปุ๊กปิ๊กช่วยฉันทำขนมหน่อยนะ
แบบนั้นก็ได้
เห็นไหมพี่เอกปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวนี้ว่าง่ายออก
เอาอะไรไปล่อเขาอีกล่ะเนี่ย
เปล่าสักหน่อยปุ๊กปิ๊กก็ชอบกินสตรอเบอรี่ใช่หรือเปล่าอ่ะ
เออจริงๆก็กินได้หมดนั่นแหละ
งั้นพี่เอกไปตามลูกค้ามาให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวไปหามาให้
<laughs> ดีชะมัดเลยนะเนี่ยโหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสตรอเบอรี่ลูกจะใหญ่ขนาดนี้นะปุ๊กปิ๊ก
ใหญ่เกินไปนั้นเนี่ย
นี่ไงโบดูสิใหญ่โตโอ้โหมากๆเลยอะ
แล้วนี่ให้ฉันตีไข่หรืออะไรเนี่ย
นี่ไงฉันให้ตีแป้งแล้วก็ใส่ส่วนผสมเข้าไปอะ
โอ้นี่เอาสตรอเบอรี่ใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ
ยังยังยังอันนี้เป็นน้ำสตรอเบอรี่เฉยๆส่วนเนื้อฉันยังไม่ได้ใส่เลย
โอ้
นี่ไงสวยหรือเปล่าอ่ะโอ้
ลูกเบลเลอร์เลยอ่ะ
ลูกใหญ่มากโบทำให้ดีนะคนส่วนผสมให้เข้ากันเดี๋ยวขนมเค้กมันมันจะไม่ไม่อร่อยนะ
บู บูบ
เดี๋ยวฉันูจะไปเด็ดสตรอเบอรี่มาใส่ก่อนก็แล้วกัน โหลูกใหญ่กลิ่นหอมมากเลยอะปุ๊กปิ๊ก
แล้วเด็ดไหวนะลูกเบลเลอร์
นี่ไงเด็ดได้แล้วเอาล่ะเรียบร้อย
ใส่หมดนี่เลยเหรอ
<laughs> หมดนี่แหละถ้าใส่ไม่หมดนี่จะทำยังไงอะ
โอ้โห
แต่ฉันคิดว่านะเดี๋ยวก็คงงอกออกมาใหม่แล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอ่ะ
ว่าแต่ว่าน้ำยาขวดสีเหลืองเนี่ยคืนรองผอไปยังอ่ะ
ไม่รู้สิ
เออคงคนละขวดกันละมั้ง เดี๋ยวไปตามลูกค้าให้พี่ฝนก่อนดีกว่า เฮ้ย วิ่งไปเหนื่อยอ่ะ เอางี้ละกัน เอาจุกกุยานพี่ฝนไปดีกว่า ฮึบ นี่ โอ้โห ไม่ได้ขี่ท่านนานเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมโซ่กระตุกกระตุกอย่างนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขี่ไปก่อนแล้วกันนะ ฮึบ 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 ตามใครมาดีนะ โอ้ เจอแล้ว ลูกค้าคนสำคัญของเรา นี่เลย เจ๊คนสวยเสื้อเหลือง เจ๊ครับ
ใครเรียกฉันว่าคนสวยอ่ะ
เจ๊ครับ
อ้าวเธอนี่เองฉันชอบอยู่แล้วล่ะคนสวยๆอะนะ
ทางนี้ครับ ทางนี้ครับ
เธอเรียกฉันใช่เปล่า
ใช่แล้ว
อ๋อเรียกฉันทำไมเหรอ
คือว่าที่ร้านที่บ้านผมอ่ะจะทำเค้กสตรอเบอรี่
โอเคเลยค่ะ
ไปเลยครับ เดี๋ยวตามมา
<laughs> ยังไม่ได้ชวนเลยไม่ใช่เหรอ
ชวนแล้ว
ชวนแล้วก็ไปไม่ต้องไม่ต้องชวนมากฉันไปทุกที่อยู่แล้วล่ะ
ทางนี้เลยครับ ทางนี้เลย เดี๋ยวผมไปชวนคนอื่นต่อ
นี่คุณจะไปชวนใครอีกงั้นเหรอ
เออผอ.ครับ
พ่ออคะ
ผอ.ครับ
ผอได้ยินหรือเปล่าคะ
โอ้ ได้ยินแล้ว ฉันแค่รีบเดินเฉยๆอะ
คือว่าเขาบอกว่าจะชวนไปกินสตรอเบอรี่นะคะ
เอาสิ เอาสิ กำลังหิวอยู่เลยเหนื่อยชะมัดเลยเนี่ย
นี่เธอเมื่อไหร่จะไปสักทีหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมไปชวนในห้องเรียนผมก่อน
ชวนใครหนา
ชวนเพื่อนๆไปหมดเลย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แล้ว
เออกินอร่อยอร่อยมีคนเยอะๆก็ดีนะฉันชอบ
นี่ทุกคน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เสียงใคร
กุ้งกิ้ง
เสียงใครเนี่ย
ทุกคน
เสียงใครจ๋า
เสียงผมเองครับ
เอ้าวันนี้ไม่มาเรียนเหรอ
วันนี้พี่ฝนทำเค้กสตรอเบอรี่ที่บ้าน
เค้กสตรอเบอรี่โอ้โหไปแน่นอน
เปิดร้านทำเค้กด้วยแหละ
โอ้อย่างนี้ก็ดีเลยฉันชอบเค้กสตรอเบอรี่
ตอนนี้กำลังทำกันอยู่นะครับ
โอ้น่าสนใจชะมัดเลยพวกเราไปกินเค้กสตรอเบอรี่ที่บ้านพี่ฝนกันเร็วเข้า
ใครพร้อมก็ตามมาเลยนะยองฮี ว่าไงอ่ะ
ยองฮีไปกินเค้กสตรอเบอรี่บ้านพี่ฝนกันจ้า
โอ้โห อย่าปฏิเสธเรื่องนี้
อ้อยไปด้วยกันนะเธอ
ไปด้วยกันนะอ้อยนะ
มาเร็วเข้ามามิจังก็มาด้วยนะ
มามิจังตามมานะครับ
ตามไปแน่นอนจ้าคนสำคัญของฉันไปกินเค้กกันนะคะ
อ๋อ มาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปกินเค้กกันนะ
ไปด้วยกันนะคะ
ได้สิครับ ไม่พลาดอยู่แล้ว
เออแล้วเราจะไปชวนคุณครูที่ห้องพักครูด้วยหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ โอ้อุตะ ไม่เอาดีกว่า
อะไรเหรอ
รองอาจารย์ใหญ่อยู่ด้วย
ทำไมอ่ะ
อย่าชวนเขาไปเลย เดี๋ยวเขาเกิดไปทำอะไรแปลกๆอีก
ทำไมถึงชวนเขาไปไม่ได้ล่ะเธอ
โอ้โห ช่วงนี้ทดลองอะไรแปลกๆทุกวันเลยอะ
เออใช่ฉันก็ลืมไปงั้นเรารีบไปกินเค้กสตรอเบอรี่กันดีกว่า
เอาไว้เดี๋ยวผมค่อยแบ่งมาให้เขาที่ห้องพักครูดีกว่า
เออเป็นความคิดที่ดีแบ่งกันเนี่ยนะดีมากๆเลยเออฉันลืมบอกไปคุณตุงรวดอะเธอจะไปชวนเขาหรือเปล่า
อ๋อ ก็ต้องไปชวนอยู่แล้วล่ะครับ วันนี้ผมหยุด เจ๊ครับ
มีอะไรล่ะจ๊ะ
ไปกินเค้กสตรอเบอรี่ที่บ้านพี่ฝนกัน
เค้กสตรอเบอรี่อุตะไปแน่นอนเลยป้อมเดี๋ยวฉันเอามาฝาก
หัวหน้าครับ ไปกินเค้กสตรอเบอรี่ที่บ้านพี่ฝนกันนะครับ ได้สินำไปเลยเดี๋ยวฉันจะรีบไป
หัวหน้าคะเขาบอกว่าเค้กสตรอเบอรี่ที่บ้านพี่ฝนเนี่ยอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายให้นะครับคุณสมศรี
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะหัวหน้า
พร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าทุกคน
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยนะเธอ
นี่ทำไมรถกระตุกกระตุกเนี่ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหกลิ่นหอมหอมฉันอยากเข้าไปกินตรงนี้แล้วปีนขึ้นไปได้หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมทำไมฉันจะปีนขึ้นไปไม่ได้
อย่าดันอย่าดันรถผมจมรถผมจมโอ้ย
เออเออเอออย่าดันข้างหลังอย่าดันฉัน
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ผมปั่นธรรมดาอยู่ดีๆกลายเป็นกีฬา extreme ซะอย่างนั้น
นี่เธอทำไมไม่เข้าข้างหน้าบ้านกันล่ะเธอ
จะพาไปเข้าอยู่เนี่ยนะครับมันบั๊กเฉยๆอ่ะ
มาเร็วๆเข้าฉันหิวเค้กสตรอเบอรี่แย่แล้วล่ะเนี่ย
มาเร็วๆเลยจ้าทางนี้จ้าตามมาทุกคน
ผอ.ขารอฉันด้วย
ตามมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวทางนี้ทางนี้
ทางไหนล่ะคะ
เออ๋อเลี้ยวซ้ายครับ
จะไปไหนกันล่ะคะ
กินเค้กไหมฮานะจัง
เค้กเหรอคะกินสิคะทำไมจะไม่กิน
โอ้วันนี้ได้ลูกค้ามาเยอะเลยนะเนี่ย
<laughs> โหเค้กสตรอเบอรี่ได้กลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ย
มาแล้วพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊ก ฉันได้ยินเสียงพี่เอกแล้วอะ
ไม่ใช่เสียงเบียกคนเดียวนะมากันเต็มโรงเรียนเลย
จริงเหรอ
ฉันได้ยินเสียงคนอื่นด้วยอ่ะ
ไหนไหนละเค้กสตรอเบอรี่รีบพาเขาไปเลยเธอเร็วๆเข้าฉันหิวแล้วละนะ
ตามมาทางหลังบ้านเลยนะครับจัดโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
โอ้โหดูนั่นสิโต๊ะสีชมพูซะด้วยนะเนี่ยกลิ่นหอมหอม
นี่เลยใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะครับ
อืมดีจุงเบยดีจุงเบยงั้นฉันไม่เกรงใจนั่งละนะ
นั่งเลยครับนั่งเลย
เชิญนั่งเลยนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่ฝนเพกพาลูกค้ามาให้แล้วนะ
จริงเหรอพามาเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะพอสมควรนะเนี่ยดูดิ
โอ้โหเยอะมากเลยนะเนี่ย
นี่นะพามาถึงหลังบ้านแล้วแถวยังเข้าหน้าบ้านไม่ครบเลย
จริงเหรอ
นี่ไง
งั้นเชิญทุกคนไปนั่งเลยนะคะ
ไปนั่งกินกันดีกว่าทุกคนเป็นไงบ้างอะปุ๊กปิ๊ก
เฮ้ย
ฉันก็กำลังตีอยู่นี่ไงเดี๋ยวจะทำเมนูพิเศษให้นะ
จริงเหรอปุ๊กปิ๊ก
นี่เลยเมนูพิเศษเลย
เฮ้ยสุดยอดไปเลยงั้นเอาเป็นว่าวันนี้ได้เค้กสตรอเบอรี่มาเยอะพี่ฝนเลี้ยงดีกว่าไม่ขายแล้ว
อ้าวเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
เออไม่เปลี่ยนใจหรอกแต่ว่าตอนนี้เลี้ยงไปก่อน
อ้าว
<laughs> เผื่อเลี้ยงวันนี้แล้วเดี๋ยววันหน้าจะได้มาซื้อใหม่ไง
อ้าวทุกคนวันนี้ฟรีเฉยเลย
โอ้ยดีใจจังเลยยะขอบใจมากเลยนะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยฉันเมาเองนะเธอบ้านฉันรวย <laughs>
โอ้โหสุดยอดไปเลยวันนี้กินกันให้เต็มที่เลยนะครับทุกคน
กินเต็มที่เลยนะจ๊ะพรุ่งนี้มากินกันใหม่พรุ่งนี้ฉันจ่ายเองอ่ะ
ดีจังเลยนะเนี่ยพี่ฝนลูกค้าเยอะแยะแบบนี้นะอือหือ
อือ อืมอร่อยมากเลย
เอออร่อยมากเลยนะเนี่ย
อืมอร่อยมากเลยนะคะ
อืมชื่นใจนะเนี่ยว่าแต่ว่าฉันกำลังหั่นโต๊ะเปล่าอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืมอร่อยอร่อยฉันก็กำลังหั่นโต๊ะเหมือนกันค่ะ อร่อยมากเลยแล้วก็บอกอร่อยอร่อยนะเนี่ย
อร่อยมากทุกคนกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่ฝนดูผอดิดูผอ
จริงเหรอผอเขากินอะไรอ่ะ
นั่นไง ก็เมนูพิเศษของฉันไง
เมนูอะไร
เค้กว่าง
เค้กว่างเปล่าเหรอปุ๊กปิ๊ก
โอ้เหมือนอาหารว่างอะเค้กว่าง
โอ้แต่ละโต๊ะนี่กินกันอร่อยอร่อยแค่นี้ก็ปลื้มใจแล้วอ่ะ
เออแล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนแล้วอะ
เอาก็เอามาทำแล้วนี่ไง
เหรอโอ
ใช่แล้ว
้ น่าเสียดายนะเนี่ยกว่าจะงอกออกมาได้แต่ช่างมันเถอะอร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เสียดายทำไมปลูกแป๊บเดียวแล้วงอกได้เฉยเลยอ่ะ
เออแต่ไม่มีงอกเมล็ดออกมาอีกแล้วทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวเอาน้ำยาขวดนั้นไปเติมใหม่ก็ได้
ว่าแต่ว่าน้ำยาขวดนั้นน่ะมันของใครหรอ
ไม่รู้สิก็เห็นวางไว้ข้างตู้เย็นน่ะ
อืมว่าแต่ว่าปุ๊กปิ๊กเคยบอกว่าน้ำยาขวดนั้นได้มาจากรองอาจารย์ใหญ่ไม่ใช่เหรอพี่ฝน
ฮะได้มาตอนไหนอะจำไม่ได้อะ
ก็ตอนที่พี่เอกทำกล้วยแล้วมันเป็นกล้วยยักษ์อ่ะ
ฮะใช่หรอ
ใช่ดิหรือว่านี่จะเป็นน้ำยาสูตรเดียวกับที่ทำกล้วยยักษ์อ่ะ
คงไม่หรอกมั้งเออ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 น้ำยาขวดนั้นสินะเออเอองั้นฉันได้ยินหมดแล้วที่พวกเธอพูดเออแสดงว่าสตรอเบอรี่ลูกนั้นจะต้องทำปฏิกิริยากับน้ำยาของฉันอย่างแน่นอนเออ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 
เดี๋ยวพี่เอกจะต้องพารองอาจารย์ใหญ่มาดูซะหน่อยแล้วพี่เอกรู้สึกว่ามันแปลกๆอะนะ
อืมรองอาจารย์ใหญ่งั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
เอาก็ยืนอยู่ตรงนั้นไง
ฮะมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะว่าจะไม่ได้ชวนซะหน่อย
มาตั้งนานแล้วอ่ะเห็นยืนหัวเราะอยู่อ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ท่าทางพวกเราจะไม่รอดแล้วงานนี้
ไม่รอดเรื่องอะไรก็แค่สตรอเบอรี่เองพี่เอกอร่อยด้วย
แล้วคนอะไรไปยืนหัวเราะอยู่ตรง
<laughs>